ไฟถนนโซล่าเซลล์ หกร้อย วัตต์ รุ่นใหม่ สไตล์โมเดิร์น ดีไซน์ใหม่ มีทั้งแสงขาวและแสง warm สว่างยันกับพระอาทิตย์ด้วยชิป SMD ยี่สิบเจ็ด ช่อง ไฟถนนรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราสังเกตที่ตัวช่องนี้นะครับ แต่ละช่อง ยี่สิบเจ็ด ช่องนี้จะมีรีเฟลกเตอร์นะครับ แต่ละช่องมีรีเฟลกเตอร์ตัวนี้ใช้ในการสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้จะทำให้แสงสะท้อนออกไปมากขึ้นนะครับทำให้ความสว่างของไฟเพิ่มมากขึ้น แล้วก็แต่ละช่องนะครับก็จะมีเม็ด แอล อี ดี นะครับทั้งหมด ยี่สิบห้า เม็ดนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ช่องเป็นเม็ด แอล อี ดี ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบห้า เม็ดนะครับทำให้ความสว่างสูง ตัวโคมของเขานะครับก็จะเป็นพลาสติก ABS ตัวนี้กันแดดกันฝุ่นกันฝนนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด มีช่อง on off เปิดปิดตรงนี้สีเขียว สีเขียวแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ ตัวนี้เป็นปุ่มเซ็นเซอร์สำหรับวัตถุเคลื่อนไหว ถ้ามีวัตถุเคลื่อนผ่านไฟก็จะสว่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีวัตถุเคลื่อนผ่านไฟก็จะประหยัดพลังงาน ก็จะรีแต่ว่าจะไม่ดับ จะรีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็นน็อตนะครับ น็อตทั้งสี่ช่องก็จะให้น็อตตัวเมียมาด้วยครับสำหรับสวมขาเข้าไปนะครับ ขาเราก็จะมีให้ขาขนาด ห้าสิบ เซนติเมตร ตัวแผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ยี่สิบ วัตต์ หก โวลต์นะ อยู่ด้านหลังนี้ รับแสงได้เต็มที่เลยนะครับ หก ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมง ความสว่างของไฟก็อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับ อยู่ได้ถึงเช้าเลย ปรับให้เป็น auto แนะนำปรับให้เป็น auto ไฟจะอยู่ได้ถึงเช้านะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เราสั่งผลิตทั้งแสงขาวแล้วก็สั่งผลิตแสง warm โดยลูกค้า request เข้ามาต้องการแสง warm ที่เป็นแสง warm จริงๆ บางรุ่นจะเป็นแสง warm ที่ออกเป็นสีเหลืองๆของเรานะครับ จะเป็นแสง warm ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับ เป็นสีนวล ไปดูคลิปแสง warm กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปแสงขาวกันก่อนนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ได้รับมาในกล่องนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวโคมไฟนะครับ โคมไฟของเราก็จะมีทั้งแสงขาวและแสง warm นะครับ สามารถเลือกรุ่นได้ มีขาไฟมาให้นะครับ ขาไฟความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็จะมีรีโมท รีโมทก็จะมีปุ่ม on off เปิดปิด มีปุ่มตั้งเวลา หก ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง ด้านหลังก็จะเป็นที่ใส่ถ่าน มีถ่าน แล้วก็มีน็อตพุก มีน็อตพุกมาให้ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ เอาไว้ใส่กับรีโมทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแสงขาวกับแสง warm ที่ท่านได้ดูไปแล้วนะครับ ท่านใดสนใจแสงไหนนะก็สามารถที่จะเลือกสั่งได้เลย เรียกได้ว่าเรารีวิวจากไฟจริงสถานที่จริง จะเห็นว่าความสว่างสว่างมากเลย สามารถติดตั้งได้สูงตั้งแต่ หก เมตรขึ้นไปได้เลยทำไมเราถึงต้องใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของเขาเลยติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายก็คือตัวนี้เราจะมีขามาให้แล้วก็มีน็อตมาให้ เราขันน็อตคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับสี่ตัว แล้วก็เอาขาใส่เข้าไปนะครับ สวมเข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปติดที่ผนังนะครับ ติดผนังแล้วก็ยึดกับเสาเดิมได้นะครับ ที่ระยะความสูง หก เมตร หรือติดต่ำกว่านั้นนะครับ ค่าความเข้มข้นแสงก็จะได้เพิ่มขึ้น ตัวนี้นะครับ ค่าไฟฟรีศูนย์บาทนะครับ เมื่อท่านติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้อง maintenance อะไรอีกนะครับ แล้วก็ค่าไฟก็ไม่ต้องเสียนะครับ ตัวนี้เฉลี่ยแล้วตกวันละไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มมากนะครับ เหมาะสำหรับที่ไหนนะครับ ก็พื้นที่ห่างไกล แล้วก็พื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอย่างบริเวณนี้นะครับ ตามสวนตามไร่นาไฟฟ้าเข้าไม่ถึงสามารถที่จะติดตั้งได้ หรือบางท่านที่มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปติดตามข้างบ้านนะครับ ตามมุมอับนะครับ ที่เราต้องเปิดไฟเอาไว้ตลอดทั้งคืนนะครับ เราก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ไฟเราต้องเปิดไว้ทั้งคืนอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับ เราก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ได้เลยประหยัดพลังงานนะครับ ไฟฟรีจากแดดนะครับ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ไฟถนนโซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมเจ้าของร้านให้คำแนะนำก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ